ชาวมิถุนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 2 กุมภาพันธ์ คุณได้ราชินีถือดาบกลับหัว ส่วนเขาได้ 10 ถ้วยกลับหัวนะคะ วันนี้คุณมิถุนต้องระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ ควบคุมอารมณ์ให้ดี จะตัดสินใจอะไรอย่าหุนหันพลันแล่นนะคะ ทั้งเรื่องของการงานการเงินแล้วก็เรื่องของความรัก แฟนได้ 10 ถ้วยกลับหัว วันนี้เรื่องงานเรื่องเงินมีปัญหาต้องแก้ไขนะคะ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เป็นไปได้ว่าไม่มีเวลาให้กับคุณนะคะ ต้องจัดการเรื่องส่วนตัวก่อน อย่างไรก็ตามคุณยังได้ไพ่ soulmate แล้วก็ reconsider คุณสองคนเนี่ยเป็นเนื้อคู่กัน ตรงนี้นะคะมันจะช่วยทำให้คุณสองคนยังอยู่ด้วยกันถึงแม้ว่าจะต้องผ่านปัญหานะคะ reconsider ก็หมายถึงเดี๋ยวจะมีการกลับมาเคลียร์ใจกันให้โอกาสกันใหม่อย่างแน่นอนนะคะ คนโสดสนิทในวันนี้นะคะ ยังไม่อยากให้ใจร้อนเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เพราะว่าช่วงนี้คุณจะเจอคนที่ยังไม่มีความจริงใจมากพอ หรือว่ายังไม่พร้อมที่จะลงหลักปักฐานนะคะ อยากให้รอ คนที่ใช่รอเนื้อคู่น่าจะดีกว่านะคะ